ทบทวนก่อนสอบวิทย์ม สอง เรื่องคานไปดูกันว่าเนื้อหาที่สำคัญในเรื่องนี้มีอะไรกันบ้างลูกคานนะเป็นเครื่องกลอย่างง่ายประเภทหนึ่งลูกนะครับโดยนะครับคานเนี่ยจะมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญในสามอย่างด้วยกันลูกนะครับซ้ายมือนี่คือแรงต้านหรือว่าน้ำหนักของวัตถุที่เราต้องการจะยกลูกนะครับขวามือตรงนี้เป็นแรงพยายามเป็นแรงที่เราเนี่ยไปกระทำต่อคานลูกนะครับเพื่อที่จะให้คานเนี่ยสามารถยกอีวัตถุที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยขึ้นได้เธอนะครับแล้วก็องค์ประกอบที่สามคือจุดหมุนสามอย่างนี้คือองค์ประกอบสำคัญของคานต้องจำให้ขึ้นใจนะนะครับแต่ทีนี้เวลาข้อสอบมันออกเนี่ยนะครับเขาอาจจะถามก็ได้ว่าเอ๊ะเครื่องกลอย่างนี้นะครับเครื่องกลชนิดนี้เป็นคานประเภทไหนเพราะฉะนั้นไปดูกันว่าคานมีกี่ประเภทนะครับแวบเลยนะครับประเภทของคานเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีคานอันดับที่หนึ่งคานอันดับที่สองคานอันดับที่สามลูกนะครับรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยนะครับแตกต่างกันนะโดยคานประเภทที่หนึ่งมีจุดหมุนอยู่ตรงกลางระหว่างแรงต้านกับแรงพยายามยกตัวอย่างเช่นกรรไกรลูกนะครับแล้วก็คีมตัดลวดเป็นต้นนะครับคานอันดับที่สองลูกนะครับจะเป็นคานที่มีแรงต้านเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างจุดหมุนกับแรงพยายามยกตัวอย่างเช่นไอ้รถขนปูนนะลูกนะครับหรือแม้กระทั่งไอ้ตัวที่ตัดกระดาษอันนี้เป็นต้นนะครับคานประเภทที่สามหรือว่าคานอันดับที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นคานที่มีแรงพยายามอยู่ตรงกลางระหว่างจุดหมุนกับแรงต้านนะครับตัวอย่างของคานประเภทนี้ได้แก่ไม้กวาดตะเกียบคีบลูกชิ้นเป็นต้นไปดูเรื่องการคำนวณของคานลูกนะครับนะเราจะใช้หลักการเกี่ยวกับโมเมนต์นะครับที่เราเรียนกันไปเมื่อเทอมที่แล้วนี่แหละนะครับนะก็คือโมเมนต์ทวนเข็มเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาไปดูตัวอย่างโจทย์ลูกนะครับว่าโจทย์เนี่ยเขาจะถามเราในลักษณะแบบไหนตัวอย่างโจทย์เรื่องคานลูกเขาบอกว่าคานเบาอันหนึ่งนะครับมีวัตถุหนักสิบห้านิวตันนะครับอ่าอยู่ตรงนี้นะนะฮะแขวนอยู่ที่ปลายด้านหนึ่งของคานและอยู่ห่างจากจุดหมุนเป็นระยะสองเมตรลูกนะครับถ้าแขวนวัตถุหนักสิบนิวตันคือตัวนี้ไว้ทางด้านตรงข้ามของคานแล้วทำให้เกิดเห็นไหมลูกนี่นะฮะ keyword เลยคำว่าสมดุลนะครับจงหาว่าวัตถุนั้นจะอยู่ห่างจากจุดหมุนกี่เมตรนะครับโจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาระยะลูกนะครับจากน้ำหนักสิบนิวตันเนี่ยนะครับนะเออไปถึงจุดหมุนเนี่ยว่ามีระยะเท่าไหร่ คานอยู่ในสภาวะอะไรลูกอยู่ในสภาวะสมดุลเพราะฉะนั้นเข้าหลักการเลยนั่นคือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะฮะเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาหรือว่าโมเมนต์ทวนโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเป็นโมเมนต์ที่เกิดจากแรงเนื่องจากนี่เลยนะครับกล่องสิบห้านิวตันนะฮะส่วนโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่เกิดจากแรงสิบนิวตันตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น M ทวนก็ต้องเป็นของใครสิบห้านะครับอ่ะก็จะได้เป็นสิบห้าคูณกับระยะจากแรงสิบห้านิวตันไปจนถึงจุดหมุนนั่นคือสองเมตรลูกก็คือคูณสองเข้าไปนะครับเท่ากับสิบนิวตันลูกนะครับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาคูณกับ x เลยนะครับอ่ะทีนี้คิดในใจก็ได้เนาะนะครับอ่ะเราก็จะได้ว่าเป็น x เนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่ฝั่งซ้ายมือลูกนะครับสิบห้าคูณสองเป็นสามสิบนะฮะฝั่งขวาคือสิบคูณอยู่กับ x หนูย้ายไปหารได้เลยสามสิบหารสิบนะครับ x ก็เลยมีค่าเท่ากับสามเมตรนั่นเองนะครับนะอ่านี่คือตัวอย่างแรกไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งลูกนะครับ นี่นะครับโจทย์บอกว่าแขวนวัตถุ สาม นิวตันนะฮะมี สาม นิวตัน มี หก นิวตัน และมี เก้า นิวตัน แขวนไว้กับคานเบา ขีดเส้นใต้คำว่าคานเบา เราจะไม่คิดน้ำหนักคานเข้าไปร่วมด้วยนะครับ แล้วนำคานไปแขวนพบว่าคานอยู่ในสภาวะสมดุล คานอยู่ในสภาวะสมดุลเธอลิ้นพันเธอนะฮะในแนวระดับด้วยดังนั้นระยะ A ฮะจะมีค่าเท่าไหร่ แต่ข้อนี้นะครับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกามีสองโมเมนต์จะเธอเห็นไหมทำยังไงครับพี่จับบวกกันลูกไม่มีอะไรเลยโอเคไหมนะครับคานอยู่ในสภาวะสมดุล เพราะฉะนั้นเข้าหลักการเดิมเลยก็คือ M ทวนนะครับเท่ากับ M ตามได้เลยลูกนะครับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาอย่างที่บอกไปว่ามีสองโมเมนต์ถูกไหมนะครับก็เกิดจากแรงสามนิวตันสามนิวตันคูณอะไรฮะคูณสี่สิบอืมอย่าให้โจทย์หลอกนะเธอระยะตรงนี้เนี่ยโจทย์เขาเอามาแบบสับขาหลอกเธอเพราะว่านะครับการคิดคำนวณโมเมนต์ต้องเอาแรงคูณระยะจากแรงนั้นไปจนถึงจุดหมุนแต่ข้อนี้เธอดูสินี่นะฮะเอาสี่สิบมาดักคอเธออย่าลูกนะครับหนูต้องบวกยี่สิบเซนติเมตรเข้าไปด้วยนะฮะอย่ารีบนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสามตัวนี้ต้องคูณหกสิบลูกนะครับนี่คือหนึ่งโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับต้องบวกอีกหนึ่งโมเมนต์ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่เกิดจากแรงเก้านิวตันหรือน้ำหนักเก้านิวตันตรงนี้แหละนะครับคูณกับระยะจากเก้าไปจนถึงจุดหมุนเอ้าลืมเลยนะครับลืมบอกพวกเราว่านี่คือจุดหมุนนะเอาเก้าคูณเลยต่อลูกเก้าคูณระยะจากเก้าเนี่ยไปถึงจุดหมุนนะครับตัวเลขก็คือยี่สิบเซนติเมตรเนาะอ่าได้แล้วลูกนะฮะสองโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเอาไปเท่ากับใครไปเท่ากับหนึ่งโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาที่เกิดจากน้ำหนักหกนิวตันคูณกับระยะ A ลูกนะครับคิดในใจได้ไหมพี่ว่าได้แหละเนาะนะครับอ่ะสาม หกเท่าไหร่ลูกสาม หก สิบแปด ร้อยแปดสิบลูกนะครับเก้า สองเป็นสิบแปดเป็นร้อยแปดสิบนะครับฝั่งซ้ายสองตัวนี้รวมกันได้สามร้อยหกสิบนะครับนี่นะฮะเราต้องการหา A ถูกไหมหกมันคูณอยู่กับ A ลูกนะครับหนูย้ายไปหารสามร้อยหกสิบนะครับสามร้อยหกสิบหารหกมีค่าเท่ากับหกสิบเซนติเมตรลูกนะครับนี่เห็นไหมได้คำตอบเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าเรื่องคานเนี่ยนะครับถ้าเข้าใจหลักการเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยต้องหมั่นฝึกฝนนะครับและทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับเพราะว่าเรื่องคานเนี่ยเขาออกสอบบ่อยนะเธออัปเกรดตัวเองเป็นคนใหม่กับคอร์สเพิ่มเกรดม สอง ของ OpenDurian มต้นเข้าไปสมัครได้เลยที่ open durian dot com slash m สอง all OpenDurian มต้นติวเลย